สรุปประเด็นร้อนจากพอดแคสต์ The Daily ของ The New York Times ซึ่งพูดคุยถึงนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ไมเคิล บาบาโร ผู้ดำเนินรายการได้พูดคุยกับเบน แคสเซลแมน นักข่าวเศรษฐกิจ และแม็กกี้ เฮเบอร์แมน นักข่าวประจำทำเนียบขาว ถึงประเด็นว่าแผนเศรษฐกิจของทรัมป์อาจกำลังส่งผลเสีย และทำไมทรัมป์ถึงดูเหมือนจะไม่กังวลกับเรื่องนี้เท่าไหร่ เบน แคสเซลแมน เริ่มต้นโดยเล่าว่าในช่วง สอง เดือนแรกของการบริหารงานของทรัมป์มีความหวังและความตื่นเต้นอย่างมากในแวดวงธุรกิจ ตลาดหุ้น และในหมู่ชาวอเมริกันทั่วไป เกี่ยวกับสัญญาทางเศรษฐกิจที่ทรัมป์ได้ให้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งที่มากขึ้น ต้นทุนที่ต่ำลง และการลดกฎระเบียบ ลดภาษี ตลาดหุ้นบูมขึ้นทันทีที่ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีแต่หลังจากนั้นไม่นานตลาดหุ้นก็เริ่มดิ่งลง และธนาคารกลางของสหรัฐก็ออกมาเตือนว่าแนวโน้มทางการเงินของประเทศค่อนข้างไม่แน่นอน แม้แต่ทรัมป์เองก็เริ่มยอมรับว่าแผนของเขาอาจสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจได้ โดยในพอดแคสต์เขาพูดถึงว่าเมื่อข้อมูลเศรษฐกิจเริ่มบ่งชี้ว่านโยบายของประธานาธิบดีกำลังส่งผลเสีย ประธานาธิบดีส่วนใหญ่ก็มักจะพยายามแก้ไขปัญหา แต่ดูเหมือนว่าทรัมป์จะไม่ทำเช่นนั้นโดยเศรษฐกิจที่ทรัมป์รับช่วงต่อมาจากโจไบเดนนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งเลยครับ อัตราว่างงานต่ำ การเติบโตของจำนวนตำแหน่งงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และผลกำไรของบริษัทต่างๆ ก็อยู่ในระดับที่ดีเช่นเดียวกัน มีสิ่งที่น่ากังวลเรื่องเดียวก็คือเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นความกังวลสำคัญและเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ทรัมป์เริ่มลงมือดำเนินนโยบาย ตลาดหุ้นก็ตกต่ำ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและภาคธุรกิจก็ลดลงอย่างมาก แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆ จะยังไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงนัก แต่ความเสี่ยงก็คือความเชื่อมั่นที่ลดลงอาจกลายเป็นคำทำนายที่เติมเต็มตัวเอง และส่งผลเสียต่อตัวเลขทางเศรษฐกิจในที่สุด สาเหตุหลักสองประการของความเชื่อมั่นที่ลดลงก็คือ การลดขนาดภาครัฐอย่างรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งส่งผลให้มีการเลิกจ้างงานจำนวนมากและประการที่สองก็คือการเก็บภาษีนำเข้าที่ทรัมป์ได้ประกาศใช้กับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ การลดการใช้จ่ายของรัฐบาลส่งผลกระทบโดยตรงต่อการจ้างงานและโครงการต่างๆ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของบริษัทที่รับงานจากรัฐบาลและสถาบันการศึกษาที่ต้องชะลอการจ้างงาน ในส่วนของภาษีนำเข้าถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและเศรษฐกิจ เพราะภาษีเหล่านี้ทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับความรู้สึกของชาวอเมริกันที่เริ่มกังวลว่าราคาสินค้าจะแพงขึ้นเนื่องจากภาษีเหล่านี้ ธนาคารกลางสหรัฐเองก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเงินเฟ้อในสินค้าบางประเภทมีแนวโน้มสูงขึ้น อันเป็นผลมาจากภาษีนำเข้า ที่น่าสนใจก็คือทรัมป์เคยหาเสียงด้วยนโยบายที่จะลดเงินเฟ้อและราคาสินค้าแต่ในขณะนี้เขากลับเริ่มเปลี่ยนท่าทีและยอมรับว่าภาษีนำเข้าอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่าภาษีนำเข้าในวงกว้างนั้นเป็นนโยบายที่สร้างความเสียหาย และไม่น่าจะนำไปสู่การฟื้นฟูอุตสาหกรรมในประเทศอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ความไม่แน่นอนของนโยบายภาษีทรัมป์ยังสร้างความยากลำบากให้กับภาคธุรกิจในการวางแผนการลงทุนและการผลิต ข้อมูลเชิงลึกจากภายในทำเนียบขาวชี้ว่าทรัมป์เชื่อมั่นในเรื่องภาษีนำเข้าไม่ใช่แค่ในฐานะเครื่องมือทางเศรษฐกิจแต่เป็นได้ทั้งช่องทางในการหารายได้และเป็นเครื่องมือในการปรับสมดุลตลาดทรัมป์พูดถึงเรื่องนี้มาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และมองว่านี่จะเป็นวิธีที่สามารถตอบโต้ประเทศที่เอาเปรียบสหรัฐมานาน ทรัมป์ยังมองว่าภาษีนำเข้าเป็นเครื่องมือในการส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของประเทศอื่นๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงด้านอื่นๆด้วย นอกจากนี้ ทรัมป์ยังต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และไม่ต้องการถูกมองว่าอ่อนแอในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับภาษีนำเข้า มีสเกลที่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งครั้งแรก ซึ่งทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจมีมากขึ้นแม้ว่าตลาดหุ้นจะผันผวน และความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจะลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนว่าข้อมูลเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบให้ทรัมป์เปลี่ยนแนวทาง ทรัมป์อาจได้เรียนรู้บทเรียนที่ผิดๆจากสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งครั้งแรก โดยเชื่อว่าการขึ้นภาษีนำเข้าในครั้งนั้นไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรง ตลาดหุ้นไม่ได้ล่มสลาย และโจไบเดนเองก็ยังคงเก็บภาษีนำเข้าจากจีนบางส่วนไว้ ทำให้ทรัมป์เชื่อว่านโยบายภาษีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเขาสามารถดำเนินการในสเกลที่ใหญ่กว่าเดิมได้ในครั้งนี้นอกจากนี้ดูเหมือนคนในรัฐบาลก็รู้ตัวว่ากำลังเกิดความสับสนในหมู่ประชาชนและนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ และได้มีการประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีการสื่อสารเรื่องภาษีให้ผู้คนเข้าใจมากขึ้น แต่จนถึงณตอนนี้ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในแนวทางของทรัมป์มากนักที่น่าสนใจคือแม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงและที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของทรัมป์เองก็ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่พวกเขาไม่สามารถพูดได้โดยตรงว่าปัญหามาจากตัวประธานาธิบดีเอง ทำให้พวกเขาต้องพยายามหาทางอธิบายสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ให้กับสื่อมวลชนและประชาชน ความน่ากังวลในตอนนี้ก็คือทรัมป์เชื่อว่าเหล่าผู้เชี่ยวชาญคิดผิด ซึ่งการคิดแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบทำมาในหลายๆครั้ง และบางคนก็อาจจะยอมรับว่าบางครั้งทรัมป์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคิดถูกอย่างไรก็ตาม นโยบายที่ทรัมป์กำลังดำเนินการอยู่นี้ จะส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของเขาแน่นอน ทรัมป์กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับนโยบายแนวคิดเศรษฐกิจของตัวเอง โดยเชื่อว่าคนอื่นคิดผิด และดูเหมือนว่ามันกลายเป็นสไตล์ของทรัมป์ไปแล้ว ที่จะชอบเดิมพันครั้งใหญ่แบบนี้ ซึ่งบางครั้งก็ได้ผลดี แต่บางครั้งก็ไม่เป็นเช่นนั้น แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คิดว่านโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อสหรัฐอเมริกาในระยะยาวอย่าลืมมาคุยกันมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ